พวกคุณเคย โดนพวกไอพวกอเมริกา คิดว่าคุณเป็นคนเป็น thaikid ไหม ก็น่าจะใช่อ่ะ ผมก็เคยโดนมาแล้วเหมือนกัน ซึ่งมันเป็นอะไรที่น่าเบื่อสุดๆ ไม่รู้ดิ คือแบบ พิมพ์ไปภาษากี่ทีมันก็ยังไม่ฟังเลยด้วยซ้ำอ่ะ ใครจะไปรู้ มันโคตรปวดหัวเลยกว่ามัน คือแบบ มันต้องรอจนกว่าไอ้พวก มันจะออกอ่ะ คือแบบเหตุการณ์เป็นงี้เว้ย ผมเข้าแมปอยู่ในอยู่อะไรสักอย่างนั่นแหละ ซึ่ง คือ ก็ ผมอ่ะ น่าจะ คือแบบ ผมแค่จะหยุดเพื่อ ผมแค่พิมพ์ว่า stop ในภาษา stop แล้วมันก็ยังไม่หยุด แล้วผมก็เขียนชื่อช่องมัน ผมเขียนชื่อช่องมันไป คือชื่อช่องผมแหละ เองนั่นแหละ อืม แล้ว เอาไงต่อ อืม คือมันบอกว่า shut up แล้วมันก็บอกว่า you eat a thaikid ผมนี่คือแบบ งงเลยอ่ะ ผมไม่ใช่ thaikid ผมเป็น ผมเป็นผู้เล่นปกตินะเว้ย มัน มัน มันสุดๆเลย คนไทยก็เคยโดนไอ้พวก thaikid เล่นมาแล้ว แล้ว ไอ้ thaikid เนี่ย มันเป็น เยาวชน หรือเด็กที่ไม่ดี แต่ส่วนใหญ่ ผู้เล่นในไทยเนี่ย มันจะเป็นแบบ คนเล่นปกติไง แต่พวกนู้นน่ะ มันเป็นในพวก thaikid เว้ย มันเป็นอะไรที่แย่สุดๆเลย คือแบบจะมี thaikid มาให้โดนด่า พอคนไทยที่ไม่ใช่ thaikid มาอยู่ในเซิร์ฟอเมริกา บางคนบางเซิร์ฟก็คิดว่า ผมเนี่ยเป็นคนอะเป็น thaikid ผมมัน มัน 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 มันไม่ยุติธรรมเลยอ่ะ มันไม่ยุติธรรมด้วยซ้ำอ่ะ แบบมัน มันไม่ยุติธรรมอ่ะ โคตรเกลียดอะบอกเลย โคตรเกลียด แบบ โคตรเกลียดอะบอกเลย คือ ไอ้ thaikid เนี่ย จะสร้างมาเพื่อให้โดนด่า ผมก็ไม่รู้ ซึ่ง ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ซึ่งมันแปลกๆ นะพูดจริงๆ ซึ่งบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่แย่สุดๆสำหรับการเข้าเล่น Roblox map โล corner corner hill คือแบบ map ประเทศการบริหารประเทศให้ใหญ่อะ มันยากมากเลยเว้ย กว่าผมจะทำประเทศขึ้นมาได้อะผมต้องไปอาศัยที่ ผมเลยต้องเปลี่ยนชื่อไปคำว่า Thailand Thai people in ยู เอส เอ หรืออเมริกานั่นแหละ ซึ่งผมก็ต้องอาศัยอยู่ที่นั่นจนกว่า ไอคนที่ด่าผมว่ามันผมคือ thaikid มันจะออกไป ซึ่งเป็นอะไรที่ผมโคตรเกลียดเลยอะไรสำหรับ Roblox เนี่ย โคตรเกลียดจริงๆ ปัญหาไอ้พวกนั้นก็ยังไม่แก้ไปทีนะ ไอ้พวก thaikid อ่ะมันคือไอ้พวกสกอยเชื่อผมสิ ไอ้พวก thaikid มันคือไอ้พวกสกอย พอไอ้พวกสกอยอ่ะมันเข้ามาเล่นแล้วมันก็กวนตีนคนไทยอย่างแป้งพี่แป้งขอมจนเกือบจนเลิกเล่นไปเลยหนึ่งสัปดาห์ก็มี และผม ยังไม่โดน thaikid ยังไม่โดน thaikid กวนตีน แต่ว่าก็โดน คนอเมริกามาหาว่าเป็น thaikid และ อ้อคลิปก็จบแค่นี้แหละครับ